ต่อก๊อกน้ำฮอตตะแล้วโอ้ยสองมือ ต่อก๊อกน้ำรอบเฮือนต่อเองพร้อมเด้อเบิ่งสิให้เบิ่งผลงานนี่ก็คือหม่องซักผ้า หม่องซักผ้าข้อยก็เฮ็ดก๊อกอยู่สี่โตเพราะว่ามันสิมีเครื่องซักผ้าอยู่สี่โตมันจะมีเครื่องน้อยเครื่องใหญ่ แล้วก็สิมีอีกต่อมาเรื่อยๆเครื่องน้อยสิมีอีก สองเครื่องเครื่องใหญ่เครื่องนึงแหละว่าอนาคตสิไปเอาอัตโนมัติอีกเครื่องนึงว่าซั่น มันหลายคน บ้านของยายเรนูมันอยู่กันหลายคน ก็สิต่อมาพี่ อันนี้คือเป็นซิงค์ก็ยังบ่แล้วดอกของครัวก็ยังบ่แล้วเพราะว่า อันห้องครัวก็เฮ็ดแล้วเฮ็ดไว้ซื่อๆแต่ว่าไปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำก็อยู่บ้านหลังใหญ่ไปเฮ็ดนำแม่ใหญ่ ยังไปกินอยู่พุ่น อันนี้ก็เฮ็ดไว้ซื่อๆยังบ่มีครัวยังบ่มีหยัง นี่ สิให้เบิ่งเด้อแล้วก็ให้ทุกคนพิจารณาเบิ่งว่าสิเฮ็ดบ้านแนวใดค่อยสิมาเว้าให้ฟัง คือ ที่แรกนะ ไอ้ ท่อน้ำประปาของข่อยนำสิอยู่ในบ้าน มันสิอยู่ในบ้านเพราะว่าการสร้างบ้านเนี่ยมันการสร้างบ้านบ่แล้วเทื่อเดียวเฮ็ดบ้านกระจอกกระแจก เฮ็ดบ้านแบบสมัยกรุงเทพก็เฮ็ดไว้ส่ำนี้พอมีเงินมาอีกปีนึงก็ไว้ส่ำนี้นะก็เฮ็ดบัดนี้ท่อน้ำประปามันสิผ่ากลางบ้านเลย เพราะว่าห้องพวกนี้มาต่อเติมที่หลังมันสิเป็นผ่าไปกลางบ้าน บัดนี้ก็ต้องได้รื้อใหม่มาเฮ็ดใหม่มาต่อหม้องนี้ใหม่นี่บัดนี้อ้อมเอาอ้อมบ้านเลยนี่ อ้อมไปพุ่นเลยบ้านนี้อ้อมเลาะบ้านเลยบ้านนี้คิดว่าน่าสิแล้วล่ะ รอบนี้คิดว่าน่าสิแล้ว นี่แหละเป็นการเฮ็ดบ้านที่ เฮาบ่มีงบแต่ว่าเฮาต้องเฮ็ดไปเรื่อยๆนะแม่ ถ้าเฮามีงบ เฮาก็เฮ็ดเทื่อเดียวแล้วมันก็สิบ่ได้รื้อบ่ได้ม้างอีหยังหลายปานนี้ อันนี้ก็ นี่บัดนี้ต่อแล้วล่ะ อ้อมแล้วล่ะบัดนี้ อ้อมบ้านแล้วล่ะ พูด เลาะทางนี้แล้วบัดนี้ นี่คือ น่าคิดว่าน่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเพราะว่าพื้นที่มันสุดอยู่แค่นี้แล้วอันนี้ก็ต่อมาจนพี่แล้วล่ะสุดแล้วล่ะอ้อมบ้านแล้วรอบนี้ เพราะว่า เป็นการเฮ็ดบ้านที่บ่แล้วเทื่อเดียวมันเลยเป็นจังซี่ นี่วันนี้ก็ต้องรื้อมาแตะพุ่นได้นี่อันนี้คือท่อท่อน้ำประปาหมู่บ้านนี่เขาก็ต้องรื้อต้องม้างมาแต่พี่ เฮ็ดอยู่กับอีพออีสองมือนี่ สิตรงไปพี่ก็ตรงไปพูนเข้าไปในบ้านเลยบ้านนี่ ต้องทำการรื้ออันนี้ก็ใส่รถไถ ที่แรกมันแข็ง มันแข็งแล้วหาท่อบ่เห็นเฮาบ่มีแฮงสิขุดก็เอารถไถมาไถเอานี่ ไถให้มันเป็นน้ำร่องก่อนให้เห็นหน่อยนึงแล้วเฮาก็เอาน้ำมาใส่แล้วค่อยขุดค่อยเห็นท่อน้ำประปา ถ้าขุดเพียวๆมันเลิกเนาะมันก็ไปบ่ฮอด ปกติหมองหันมันสิเป็น เป็นนี่แหละเป็นวาล์วที่แรกนะเป็นวาล์วน้ำหรือว่าต้นแรกๆเลยที่แรกที่เฮ็ดนะ มันก็สิอยู่หมองนี้ สายน้ำท่อน้ำมันก็สิตรงไปพู้น นี่มันก็สิพากลางบ้านไปหมองนี้ มันสิพาไปทางพี่เลยห้องนี้เลยเพราะว่าห้องนี้มันมาต่อเติมที่หลัง มาต่อเติมตอนคอยมาอยู่บ้านนี่ล่ะ ทางพี่มันที่แรกมันมีแต่ทางนี้มีแต่บ้านทางนี้ วันนี้มาต่อเติมมันแล้วปูทับอีหยังไป มั่วกันไปหมดก็เลยลือเฮ็ดไม้เลยบ้านนี่ คิดว่าน่าจะแล้วแล้วแล้วนะรอบนี้